ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและ FC ที่ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกค้ามาเยี่ยมสวนอีกแล้ว คุณยายกะสิมาต้อนรับลูกค้าพุ่นละค่ะ เต็มสวนแล้ว สวนคุณยายก็อยู่บ้านโนนม่วง ตำบลลาดเจริญ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะเนาะ คือเก่านั่นละ ขึ้นต้นด้วยคลิปก็สิเว้าเรื่องนี้ล่ะค่ะ เอาตามมาเด้อค่ะเด้อ ตามมาเบิ่งว่าเพิ่นมาจากไส สิไปสัมภาษณ์เพิ่นกันว่ามาเยี่ยมสวนคุณยายนี่มาจากไสน้อนี่ เนี่ย <laughs> นี่ โอ้ ป้ายร้อยเอ็ดเพิ่นเด้นี่เนาะ ไปเบิ่ง ตามไปเบิ่งก่อน โอ้ พี่ตาเต้
ยายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยายถา
โอ้ ค่ะ
อ๋อ นี่ติยายถาตัวจริง
จ้า ยายถาตัวจริง ตัวเป็นๆ จับจ้อง จับจ้องได้ค่ะ
ว้าย สวยแท้เนาะ คุณยายผู้ดี
ค่ะ ขอบคุณ
เฮ็ดจังใด ค่ะ เฮ็ดจังใด มานั่งให้สัมภาษณ์
มาจากร้อยเอ็ดบ่ค่ะ
มาจากอำเภอปทุมรัตต์ค่ะ
อ๋อ ปทุมรัตต์ร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
จ้า จ้า
เพราะไอ้เบิ่งในอันเฟซนั่นแหล้ว ไปเห็นยายมีบักขามเทศ
ใน YouTube สนใจ อยู่เฟซเนาะ
ใน YouTube บัดทีนี้เป็นคนมักกินมะขามเทศนะ
ค่ะ คือกันกับยายเลย
กินมาเดี๋ยวนี้ว่าสิเอาไปปลูกกินหั่นนี่ บ่ขายเลย ว่าสิกินอย่างเดียว ว่าแต่ไปเห็นโลละ 80 โลละ 100 ก็ซื้อกิน
คือกันกับยายค่ะ
เอามานั่งโลหนึ่งนี่เบิดทันทีเลย
โอ้ แสดงว่าคือกันค่ะ
บัดที่นี่ก็เลยว่า ตามไปเบิ่งกันนะ เพิ่นคืออยู่ใกล้ๆ อยู่พยัคฆ์
อยู่ใกล้กันเนาะ ก็เลยได้มาเยี่ยม
อยู่ใกล้กัน มาเบิ่งกันแล้ว แถมยังเป็นอาชีพเดียวกัน
เนี่ย
สิปลูกได้คือเพิ่นบ่นี่
ค่ะ ได้ค่ะ
อันละเป็นหยังอันตกใจนะค่ะ บักขามเทศมันเป็นหยังคือจัง มันคือต้นเตี้ยๆ
มันเป็นขอโทษด้วยค่ะ มันเป็นเตี้ยๆแบบนี้สงสัยแม่นบ่ค่ะ
สงสัยว่ามันไปเกิดหน่วยอยู่หม่องใด จังได๋ไปตัดง่ามันออกเบิดคักแท้
โอ้ ตกใจเลยแม่นบ่
ตกใจ
ถ้าแม่นผู้เอาไปปลูกแล้วสิไปตัดแบบนี้ตกใจเลยแม่นบ่
ตกใจ บัดนี้ก็มาศึกษาแล้วก็สิได้เฮ็ด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดจังได๋อธิบาย
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ตาอ้วนมานี่ มาเว้าให้ลูกค้าฟังแหน่ว่าเราตกใจนี่ เราเห็นเจ้าตัดนี่ สิออกหม่องใดนี่ เราว่าสิออกหม่องใด
หน่วยมันสิอยู่หม่องใดมันคือจังบ่มีงา
เอานี่ อธิบายดู
คือตอนนี้มันยอดมันอ่อนอยู่เนาะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว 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 สวัสดีค่ะก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่กำลังตัดตอนอยู่นะครับ กำลังตอนกิ่ง ตัดกิ่งอยู่
เอาอธิบายบัดนี้
ตัวนี้มัน
จะได้เข้าใจ
คือผมตัดที่แรกนี่เจ้าของสวนให้เลยเด้อครับ
เออ จะไปเรียนรู้มาแต่ไส
ครับ แต่มันตายบ่ได้เรียนรู้เลยครับ ผม
ศึกษา
เอาเอง
ศึกษาของเจ้าของ
คือผมผ่านการเกษตรแต่ไหนมาแต่ก่อนผมปลูกถั่วฝักยาว ปลูกที่แรกผมปลูกถั่วฝักยาวในร่องนี่นะ ปลูกครับที่แรก คือมันใหญ่แหละผมนี่แหละคือว่า
เอา
ถ้าจังซี่บ่ต้องกลัวว่าสิบ่เป็นฝัก
เออ
เออ
เพราะถ้าเข้าฤดูกาลของมัน ช่วงมันสิเป็นหน่วยผล เพราะถ้าหน่อมันแก่ปั๊บ เฮาก็ฉีดบำรุงฮอร์โมนเข้าไป
โอ้
มันก็สิแทงยอดออกมาเลย
เออ
เพราะถ้าวิดฝนนี่ ช่วงเขานั่น
แล้วว่า เราอยากถามว่า
พฤศจิกา
ตัดตอนใดนี่ ตัดให้มันเป็นตุ๊บปุ๊ดติ๊บปิ๊ดนี่
ตัดช่วงมัน
ฝนลงเนาะ
เดือนหยังว่าเดือนก็
เมษาพฤษภานี่ละ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ พฤษภา พฤษภา ตัดได้ทุก
เริ่มมีฝนนั่นบ่
แม่น มันสิ
ตัดได้ทุกเมื่อครับ ขอให้หมดฝัก
ขอให้หมดฝัก เฮากินฝัก
ใส่น้ำซอย เออ น้ำมาน้ำสายปล่อย ถ้าฝนตกก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ปล่อย แล้วก็เฮาก็ฉีดบำรุง มันสิตรงแท่งยอดมาสิ
อ๋อ
ตอนที่แรกนี่เจ้าของสวนก็ว่านี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ปาก
เออ ตกใจเหรอเนาะ
ตกใจคือตัดหลาย
ก็เลยว่าเอาละเพิ่นเฮ็ด
จากประสบการณ์ จากประสบการณ์ตรง
จ้า
ในการเฮ็ดเลย
เลยว่าเพิ่น
บ่ได้เลียนแบบไผเลย
เพิ่นสิขายตั้งแต่กิ่งให้เฮาติ บัดนี้เพิ่น
เพิ่นเซาเอาหน่วยติ
เพิ่นเซาเอาหน่วยติ
เอา ผู้ลางคนว่ามันเตี้ยสิมาต้นมันไปเลยครับ เออ เดี๋ยวต้นมันไปว่ามันเตี้ยพะนะ โอ้ย บ่ให้บ่ได้ จักสิว่าจั่งใด
แสดงว่าตอนมันสิเป็นหน่วยนี่ มันสิยาวกว่านี้นะ
ครับ ยาวกว่านี้ แต่ว่าที่มันยาวนี่ ผมบ่เอาแบบนั้น ผมบ่เอาเลยนะ
เออ
นี่ นี่ เราบอกว่ามัน
สูงมาก นกเอี้ยงกินหมด
นกเอี้ยงกิน กระรอกกิน
เฮาอันห่อบ่ได้แม่นบ่
ครับ ใช่ ต้องใช้มันได้สิบ่ห้อย นั่นดีมันพาลมแอวหาอีก
โอ้
ผมจะว่า ผมต้องเฮ็ดว่ามันดูแลง่าย
เออ
สิเฮ็ดแบบใดมันสิดูแลง่าย
นี่ค่ะ เราสิให้เก็บอยู่นี่
ผมต้องรับแปลง
ใส่ ใส่บัดนี้
เราสิให้เก็บอยู่นี่ นี่แหละค่ะหน่วยมัน
มันสิออกตามขอบ มันสิเด้ มันจะออกครับ มันสิออก นี่ล่ะ มันสิออกตามขอบ มันสิแทงยอดออกมา มาสิเป็นดอกนี่ มันจะอยู่นะ เอา มาสิเป็นดอก ยอดมาใหม่ พอตาฝนเวียบมันสิเฮาหาน้ำให้ไป มันสิยอด มันสิโป่งใหม่เป็นสีแดงเลย
นี่แหละค่ะ มันสิออกนั่นนี่
พอตายอดมันแก่ปั๊บ มันสิเป็นดอกเลย ดอกปลาย
บันทึกไว้แล้วเด้อ มกรากุมภาสิมาเบิ่งอีกว่ามัน
ผมอยากให้มาซิมครับ ผมอยากให้มาซิมว่า ผู้ใดก็ว่าหวาน อยากมาเบิ่งว่ามันหวานบ่
เออ
สวนผมมันหวานบ่
สิมา
ก็บ่รู้คือกันเขาว่า
สวนอื่นนี่ที่เขาขายเพชรโนนไทยนี่
เขาคือ
บ่แซ่บเลย เขาหุ้มมาสวนฉัน แม่ค้าลังเขามาเลย
แสดงว่าอยู่กับขั้นตอนการ
แม่น
การดูแลการบำรุงรัก
ดูแล บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ขาย ว่าแต่ของเฮาดีบ่
ของดี
แม่น คุณภาพ
ถึง
อยู่นี่คันบ่ดีบ่
กลับไป ไปนอนเบิ่งคลิป
เอาถิ่มเลย
ไปนอนเบิ่งคลิปใหม่ก็สิเฮ็ด
บ่ต้องย้าน มีหยัง ถ้าเป็นลูกค้าตะอ้วนแฮงเตอะ ให้ความรู้ไปเรื่อยๆ
ให้ความรู้เลย
อันบัดที่นี่หาไปแล้ว แล้วต้นนั่นตาย ถ่ายรูปมาเคลมใหม่ได้บ่นี่
ถามเจ้าของสวนเลยครับ
มันบ่ตาย ฉันรับรองเลยว่ามันบ่ตาย ว่าแต่หดน้ำตอนใหม่ๆ นะ
สิหดสิ
เออ บ่ตาย
เอาขึ้นทางสูงถ่าแล้วเด้
นั่นล่ะ เอ้ย มันปาน
มีเสียงยากอะ ตอนปลูกใหม่ก็
ฮะ คุ้ม เลี้ยงติ
คุ้มอ้อมต้นไว้ มันแดดห้องครับ
อย่าให้มัน อย่าให้มันหน้าแห้ง
มันชุ่มมันสิอยู่ได้
โอเค โอเค
นี่ เอาเข้าใจแล้วแม่นว่าวิธีวิธีการตัดนี่
เข้าใจแล้วค่ะ
ตัดเลยบ่ต้อง บาดนี้ต้นมันสิใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นตลอด
ตอนบักใหญ่เราจังตัดมัน คือสมมุติ
ตัดตอนนี้แหละครับ ผมตัดลงเลย
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
อ๋อ นี่
ปีที่สองเริ่มขาย
นี่ครับ คือผมตอนจริงขายหมดแล้ว
เออ
บ่ บาดนี้มันสูง
มันยาวเนี่ย เฮาอยากตัดนี่ก็คือตัดได้เลย
ครับ คือมันสูงแล้วผมเอาตอนที่ขายแล้วนี่ มันจงไว้มันก็สูงอีก ผมก็ตัดนี่
ตัดนี้
ตัดนี่มันก็ป้องไว้แบบนี้ มันก็เป็นต้นไม้ได้บัดนี้ ฝักมันสิใหญ่ ถ้าจ่งไว้คือธรรมชาตินี่ ฝักก็สิน้อยลงน้อยลง คือมันเฒ่าคือคน มันมีความ มันอย่างนั้น
ความสมบูรณ์มันบ่ได้
คันจังซี่ ตะปัดตะแปะเฮาอยากตัดออกก็ได้
เล็มออก
ครับ ผมถามมันใหญ่ซะก่อน
อ๋อ ใหญ่ก่อน
ให้มัน
มันเลือกว่าอันไหนมันดี
เป็นหน่วยก่อน ให้มันหลาก
ถือว่า
บ่เป็นหน่วยเด้อค่ะ ให้มัน นี่ ให้มันเป็นลักษณะจังซี่ก่อน จังค่อยเล็มนี่ แม่น
ครับ มันใหญ่ คือว่า
เออ
ผมสิเลือกว่ากิ่งใด
เออ
ปีต่อไปมันสิตอนใด
เออ
ตอนกิ่งใด ผมต้องเลือกไว้
เลือกไว้
เออ คือว่าผมต้องมาตอนกิ่งอีก อันไหนบ่ดีผมบอกเอาออก งอแงผมจะเอาออก ตรงกันสวยๆ มาตอนมันงาม
โอเค โอ้ นี่ต้องระดับท่อนิ้วก้อยก่อนจัง
ครับ นี่แหละ นี่แหละ นั่นแหละได้
ท่อนิ้ว โอ้ ได้สองอันตัวนี้
โอ้ย ขันย่างห้วยไผ่
สี่ <laughs> ได้สี่อันห้าอัน
ไม่สบาย คนละข้อสิตอนอันเดียว ทั้งหน้าก็ตัดทิ้งซื่อ
โอ้
มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยว่าเป็นหางมันก็ออกยอดไป หม่องฟันนี่ก็ออกยอดไป มันก็ไปของมันตามบ่ได้เกี่ยวกัน ก็แบบ
จังซี่ล่ะค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
สุดยอด
นี่ล่ะ
อาจารย์จังใดจังให้มัน
ก็ความรู้เพิ่นนี่ล่ะสอน เพิ่นเป็นครู
เพิ่นเป็นครูบ่คะ
เป็นผู้บริหาร
เออ
นี่เพิ่นเป็นครู
ครู
อุ้ย ยามใส่ฝนตกมาฮ้องก็แล่นออกมาเลยสวนนี่ บ่ธรรมดา
พิเศษค่ะ
ค่ะ
เข้าใจผู้ชำนาญการพิเศษ
อันผู้ใดก็บ่เคย
ก็อาศัยคนสวนแหละเนาะ
เอาอันปลัดอำเภอคงคือ
จักเกษตร จักปลัดมาเหมือนเราด้วยกัน
ผู้ใดส่วนใหญ่อาชีพใดเพิ่นมาเอาไปขายอันนี้ตอน
ส่วนมากก็เป็นคือจังเฮานี่ล่ะสิเกษียณเตรียมพร้อม
รองรับ
รองรับ ปลัดก็สิเกษียณ
เกษียณนี่ล่ะ
เออ มีแต่คนเลาะสิเกษียณเพิ่นมาไหมค่ะ แต่ว่า
เท่าใดก็เดี๋ยวถามคนสวนกันที่ปลูก
แต่สิมักแบบใด อันนี้ผมกำหนดให้บ่ได้ บ่ตาย
เรา ตัวเด้ เราเอาอันท่อประปาวัด นี่
ผมนี่ 4 เมตร
เออ
กะเอา
แม่น เออ เอาประปาก็ 4 เมตรท่อนหนึ่ง ผมกะ
4 คูณ
4 คูณ 3
อ่ะ เอาเว้าก็เว้า ตอนแรกเป้าหมายเฮาบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดจังซี่ มันก็เลยบ่เป๊ะแหม
เอาก็ขี่รถไกลปลูกที่แรกก็หัวขวนแล้ว
แต่ว่าถ้ากว้างเกินไป
บ่เอา
เฮาก็สิบ่ได้มันตัด
เอา
เอาง่ามัน
เอาตัวนี้ออกก็ประมาณ
จะมาสิเอาพุ้นปานนั้น
เอาแต่ว่าส่งคุ้มหรือสิมักส่ำใดก็แล้วแต่ผม
เอาสัก 4 เมตรซะ เอา
ว่าได้ตัด
คือผมเปรียบเทียบสินะครับ คือไร่หนึ่งปลูก 50 ต้น อันนี้สองงานผมปลูก 80 ต้น บ้านนี้
เออ นั่นล่ะ
ผมคิดต้นละกิโล
โอ้
เอาไร่หนึ่งก็ 50 โลบ่ โอ้ แม่น 50 ต้น 50
กิโลนี่คือหน่อยสุดเด้นี่ กะเรากะหน่อยสุด แต่ว่ามันได้หลายกว่ากิโล
แม่น
เฉลี่ยแล้วนะบ่แม่นเก็บต้นเดียวได้กิโลได้เด้ มันไปเรื่อยๆ ต้นละ 4 ขีด 5 ขีด มันบ่ได้เป็นพร้อมกันเด้เฮาเก็บเฉลี่ยแล้ว
แม่น
ผลผลิตเฮาเก็บมาแล้ว เฮาเฉลี่ยเบิ่งจักกิโลกับต้นเฮาเฉลี่ยกัน มันได้
โอ้
มันได้
ป๊าด อันนั้นคืองาใหญ่เป็นตะงามแท้
อันนี้ตอนที่ปลูกเจ้าของต้นนี้
ใหญ่แหม ต้นให้เจ้าของ
เจ้าของละบุญบางจริงหน่อยบ่มี
สิเอาไปลงค่ะ มันหน่อย
สวนหนึ่งโพดเห็นบ่
สีชมพูมันหน่อยก็เลยว่าอยาก
เอาเบิ่งนี่ เอาเบิ่งนี่ นั่นๆ ครับ ขาวนั่นล้อมรอบอยู่นี่ นั่นล่ะ 18 ไร่
18 ไร่
ไผบ่ปลูกให้เพิ่นอีก
อันนี้ของพี่สาวผู้ป้าเพิ่นมา
ผู้ป้าเพิ่นมาว่าหั่น
อันนี้ก็เพิ่นแบ่งให้สิดอกก็ได้นี่ พี่สาวเพิ่นเกษียณแล้ว เพิ่นมาคู่กันเพิ่นเกษียณแล้ว
เออ เรามาอยู่นาติ
ลูกชายเพิ่นจ้า
อยากได้ป้ายก็
ป้ายหม่องนี้เพิ่นเฮ็ดป้ายเด้อค่ะ
ป้ายหยังเป็นป้ายไม้ป้ายหยัง
ดังอย่างคักเด้อนี่ป้าย
นี่ล่ะป้ายเพิ่นไม้
นี่ป้ายที่ว่าอันคุณยายเฮ็ดอยู่นี่กะลาวเฮ็ด เฮ็ดอย่างงามเลย
ลูกพี่สาวผู้เพิ่นเขามาหั่น
อยากได้ป้ายสวน อยากได้ป้ายหยังก็บอก ค่ะ เอา
ยี่ห้อนี้มันดีกว่ายี่ห้อนั้นจั่งใด เออ พันธุ์นี้
นั่นสีชมพูไหมคะ
มัน
พันธุ์นี้คือสีชมพู
สีชมพู
แม่น
คือเวลามันสุกสิมันสีแดงเป่งไปหมดเลย
อ๋อ มัน
เอามาผสมกับหมู่
สีสันสวยงาม
ให้สีสันเอาไปผสมกับ เอาไปผสมกันกับ
สร้างสีสัน แต่รสชาติมันใกล้เคียงกันเลย
รสชาติ
แต่อันนั้นหน่วยใหญ่แม่นบ่โอ้
ใหญ่
ผู้ข้าก็มักหน่วยใหญ่แหละ
อุ้ย
อันนี้ก็ใหญ่อยู่แต่
ก่อนยายจังซื้อเนี่ย เพิ่นไปพ้อแล้วเพิ่นละคึดขึ้นเลยแหม สั่งเลยว่าน่ะ
แซ่บคัก แซ่บคัก
บอกเกษตรอัน
ท่านเกษตรเพิ่นมา
คือบ่มาหนาเป็นฝัก มันบ่มีตุ่มเด้เนี่ย มันบ่มีตุ่มว่าซั่น บ่มีตุ่ม บ่มีกิ่งพันธุ์แล้วว่า
โอ้
ว่าผู้เดียวคิดว่าผู้เดียวเด้ คิดว่าผู้เดียว
แล้วก็มาเอาแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น แล้วมาเอา
ผู้เดียวพร้อม
คันสมมุติว่า สมมุติ
คลิปสุดท้าย เกือบสุดท้ายเนี่ยล่ะ เรามาเอาเบิ่งเลย
สมมุติว่าอยู่ดีๆ มาอั่นซื้อเลยโดยที่บ่จองได้บ่
ได้ มานี่เลย ขี่รถมาขี่รถ
นี่เพิ่นก็ได้
โทรมาก่อนมีบ่ เออ คันมีเขาเอา มีก็บ่ต้อง
แต่มันก็สิเก็บเป็นรอบไหมคะ
จ้ะ
เอาสองสามมื้อเด้อ เก็บ สองสามมื้อเก็บ
เรื่องฝักตินี่
บ่ เรื่องอัน
กิ่งตุ่ม
อ๋อ มันก็สิหมดช่วงนี้แหละค่ะ ต่อไปก็คือบ่เฮ็ดเด้ สิเอาผล
มันหมดแล้ว
จ้ะ สิเอาผลเด้อค่ะ
ตอนประมาณเดือนใด
เดือน
มีนา
มีนา
มันสิหมดประมาณเดือนมีนา
มีนา
มันหมด
หมดฝัก หมดฝัก แม่น
โอเค
คือมีนานี่ ปีนี้ผมตอน
แต่ถ้ามันยังไม่ได้ฝักอะไรนี่ เราก็ตอนไปได้เลยตลอด
ต้องติดฝักคือว่า
คือติดฝัก
เหมือนได้ฝัก
บ่มีต้นเถิกต้นแม่เนาะ
บ่
บ่ บ่
มีค่ะ ยายนี่อยู่กาฬสินธุ์ว่ามีครับ
บ่มีดอกค่ะ
โอ้ย กูเกิดมา 60 ปี บ่เคยได้เจอเลยครับ อีนี่ยายนี่ตัวจริงอยู่ดอก
เออ
อ้า อย่าไปเว้าพื้นเพิ่น
เพราะว่ายัง
เราบอกว่าจริง
อินทผลัมมันมีต้นเถิกต้นแม่นะ
เฮ็ดคลิปเดี๋ยวนี้อย่าเว้าพื้นเพิ่น
คือมันเป็นอินทผลัมมันคล้ายๆต้น มันเป็นพืชเดียวกับบักพร้าวกับบักตาล
แม่น มันสิเป็นเฉพาะของมันเนาะ
ต้นผู้ต้นแม่ แม่น
อย่ามา
แต่ว่าบักฮุ่งบักหยังมีอยู่ แต่ว่าบักขามเทศผมบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อันนี้คือคุย แม่น คุยโสเหล่กันเนาะค่ะเนาะ
เว้าม่วน
ก็คือไปเว้าม่วนไป
นี่แต่ว่าคำเทศเห็นบ่ เห็นบ่ ถ้าตอนฟ้ามันเกิดดอกได้เลย
เพิ่งรู้ว่าใหญ่ๆจังซี่ก็ตอนได้ ค่ะ ตอนได้หนึ่งได้สอง
<laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ
ได้
ยาวส่ำใดก็ได้ส่ำนั่นแหละค่ะ พุ้นน่ะ
ตอนได้
ได้สี่พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น
สี่
อันนี้นะ เห็นบ่ ตอนว่าสิปลูกเจ้าของใหญ่ๆนี่
เอาหัว
พุ้น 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 จากเหง้าเลย อันนี้ว่าสิปลูกเจ้าของเลยเอาไง มันสิเกี่ยวกับขนส่ง แต่ถ้ามาเอาเลยนี่ก็เอาได้ มันสิเกี่ยวกับการขนส่ง การที่ว่าเฮาเฮ็ดอันใหญ่
คันส่งลูกค้า
ก็เลย
ตุ่มใหญ่มันหนัก
เออ มันหนัก น้ำหนัก
มันก็หลาย ก็เลยว่าต้อง
โอ้ ก็เลยว่าให้ของเจ้าของ
แม่น
ขอซะกิ่งนี่แหม
มันบ่มี
มันทันเกิด
มันบ่ทันมีฮาก
เออ หัวตะตอนจ้ะ ขายให้ลูกค้าหมดแล้ว เจ้าของเลยมาตอนนั้น
เออ เยี่ยม เยี่ยมค่ะ เยี่ยม เยี่ยม
ขอลาไปก่อนนะคะเนาะ เฮามื้อนี้ก็คุยกันสัพเพเหระ ค่ะ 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 เอาลาไปก่อนค่ะ เอาตาอ้วนขอลาท่านผู้ชม อ้วน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ย เลื่อยก็ซื้อให้ใหม่เหลี่ยมมุ่งมุ่ง
เจ้ามาหาเหยียบจนว่านี่
เออ เอาไป ไปตัดให้เพิ่นบัดนี้
ตัดมาว่านจนบ่เห็น
เออ เอา นั่นแหละ
มันพอดีแล้วต้นนี้
เอาไป
พอดีก็ไล่รวมไปแล้วจังค่อยไปคิดเงินเล่า
โอ้ย หญ้าโป่งท่วมเนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนผมมาตัด
นั่น จังซั่นตัวแฮงตะหน่อย เอา เอา เอา
สีชมพูได้นี่
โอเคค่ะ ผูกเชือกให้เล่า ผูกเชือก
อันนี้เหยียบจนมาแปรนี่
ผูกเชือก ผูกเชือก เอา มื้อนี้กะคุณยายกะสัมภาษณ์ท่านลูกค้าเพิ่นมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ กะสิขอลาไปก่อนมื้อนี้ มื้อนี้มีคนหลายเด้นี่ในสวน เอาตาเทพ เอาตาเทพ รายงานตัวแน่ สวัสดีครับ มาหยังมื้อนี้
โอ้ย มาพี่น้องมายาม
เอาพี่น้องมายาม
มาจากปทุมราช
ค่ะ เอาค่ะ
ทางไกล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ย ผ้าม่าน
มื้อนี้มายาม มาชมสวน
โอ้ ค่ะ
บัก
บักขามเทศ
บักขามเทศ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
เห็นในหลายๆ ยูทูบสนอ ก็เลยว่าอยู่ใกล้ๆ กันนี่ อยู่ปทุมรัฐนี่เนาะ กับบ้านนี่ก็เลย
ค่ะ
มายาม มา ก็เห็นใน
มายาม มาชม มาเบิ่งเนาะ
มาชมสวน มาชมของจริง
คุณยายถาตั๋วบ่นี่ เห็นชัดเจนแล้ว
เอาความรู้เอานี่ไป
จ้า
เผยแพร่ไปปลูกนี่แหละ ความหมายพอเจ้าของกินดีเนาะ
ค่ะ เอา
ครับผม
สมมุติว่าไปปลูกแล้วมีปัญหาหยังก็โทรมาเด้อค่ะเด้อพร้อมที่สิตอบ
ครับ ครับ โอ้ย ขอบคุณ
ปัญหาค่ะ
ครับผม
เอาแค่นี้แหละค่ะ ครับ คุณยายก็สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนั้นผมมา มา มา